ให้ได้ในเดือนเมษายนนะครับเมษายนผมจะต้องเป็น เอ็ม ดี ให้ได้ ซึ่งเดือนหนึ่งก็เรารู้ตามแผนการตลาดก็เดือนประมาณสักสามแสนเราก็รอดแล้วถูกไหมครับแล้วถ้าเราสร้างอย่างตั้งใจและสร้างอย่างถูกต้องมันจะเป็นรายได้ที่เสถียรเลยนะครับ แล้วไม่เกินปลายปีนี้นะครับไปปีห้าเก้านะครับ ผมก็จะเป็น อาร์ เอ็ม ดี ให้ได้ นั่นคือมนุษย์เงินล้าน แล้วเราก็มองข้ามช็อตไปว่าในสิ้นปีหกสิบคือตอนนั้นผมอายุหกสิบพอดีนะครับผมก็จะเกษียณในตำแหน่ง ไอ เอ็ม ดี ครับ
เย้
อันนี้ก็คือเป้าหมายของผมที่ผมวางไว้นะครับ ทีนี้เป้าหมายที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีคนทำนะครับเป้าหมายที่ดีต้องมีคนทำแล้วก็ต้องมีเวลามากำหนดซึ่งผมก็กำหนดของผมไว้เรียบร้อยแล้ว และเป้าหมายเนี้ยผมอยากให้พวกเราทุกคนมีเหมือนกันนะครับก็คือว่าวันที่เราตื่นเต้นกับเป้าหมายให้เขียนมันออกมาบางทีเราจะลืมนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยไม่นานเราก็จะลืมแต่ถ้าเราเห็นเราจะจำมันได้ดังนั้นคุณต้องเขียนเป้าหมายมานะครับผมเองเนี่ยนะผมก็จะเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายชีวิต ชีวิต อันนี้เป้าหมายทางธุรกิจของผม เป้าหมายชีวิตที่ผม วางไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยผมก็วางไว้และเป้าหมาย ธุรกิจก็คือ เอส อาร์ เท่าไหร่ ไอ อาร์ เท่าไหร่แล้วแมปเวลาลงไปแล้วก็ไปติดไว้ หน้าห้องน้ำหรือที่เรามองเห็นง่ายๆนะครับ วันไหนที่เราท้อก็มองเข้าไปนะครับแล้วก็ชี้หน้าเลยว่าถ้าคุณทำไม่ได้นะครับ จะว่าอะไรตัวเองก็ว่าไปนะเราจะเกิดพลังนะครับนี่ก็คือเป้าหมายวิธีการเขียนเป้าเป้าหมายชีวิตของผม ซึ่งถ้าตอนนี้พวกเราไปที่บ้านผมถ้าไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองถ้าขึ้นไปชั้นสองก็จะเห็นนะครับผมเขียนไว้นะครับ ว่าผมจะต้องเป็นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็วางวางไว้แล้วว่าไม่เป็นไม่ได้ต้องเป็นเพราะผมผมเองเนี่ยนะประกาศตัวไว้แล้วว่าผมจะเป็น ไอ เอ็ม ดี นะครับเป็น ไอ เอ็ม ดี แน่นอนนะครับแล้วพอผมประกาศตัวว่าผมเป็น ไอ เอ็ม ดี ปุ๊บผมถึงมาทำให้ตัวเองเป็น ไอ เอ็ม ดี นะผมก็ ต้องทำตามนั้นนะครับ ทำไมเราต้องต้องประกาศตัวว่าเราเป็น ไอ เอ็ม ดี แล้วก็คือเหมือนกับลักษณะของ พวกเราเคยเห็นหินก้อนหนึ่งไหม ถ้าหินก้อนนี้ถ้าเรามองว่าเอ้ยทำไมคน ได้หินมาก้อนหนึ่งแล้วเขาจะแกะลูกช้างเนี่ยเขาต้องมองเห็นช้างอยู่ในหินนั้นแล้ว เขาถึงมาแกะส่วนที่ไม่ใช่ช้างออกไป ผมเองประกาศตัวว่าผมเป็น ไอ เอ็ม ดี แล้วปัจจัยอะไรก็ช่างที่ทำให้ผมไม่ได้เป็น ไอ เอ็ม ดี ผมจะแกะมันออกไป นะผมจะเหลือแต่ ไอ เอ็ม ดี ดังนั้นเป้าหมายผมชัดเจนมาก พวกเราชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
ชัดเจนนะครับถ้าการที่มีเป้าหมายชัดเจนก็หมายถึงว่าเรามีพันธะสัญญากับตัวเองดังนั้นเวลาที่เราประกาศออกไปเราต้องเคารพการตัดสินใจของเป้าหมายของเราด้วยนะครับ คำว่าพันธสัญญาเนี่ยก็คือเมื่อคุณพูดกับตัวเองแล้วคุณต้องพูดให้จบ คุณต้องเคารพ คำพูดของคุณเอง การเป็น ไอ เอ็ม ดี พวกเราก็รู้ว่าถ้ารายได้เนี่ยสูงสุดต่ำสุดเนี่ยนะประมาณสามล้านถึงสูงสุดที่ห้าล้าน คุณลองจินตนาการแล้วมองลงไปสิครับว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณมีรายได้สามล้าน นะครับถึงห้าล้านเนี่ยชีวิตคุณจะเป็นยังไง ชีวิตลูกหลานหลังจากที่หลังจากเราจะเป็นยังไงแม้แต่ทั้งเรา ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วลูกหลานเราจะเป็นยังไงถ้าคุณจินตนาการพวกนี้ออกนะครับ คุณจะไม่มีคำว่าท้อเลยนะครับดังนั้นใครจะมาแย่งความฝันเราไม่ได้นะครับผมเองเนี่ยชัดเจนมากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าไม่ไม่อยากเป็นภาระของลูก นะครับมีลูกสองคนคนเล็กเป็นทันตแพทย์ คนโตทำธุรกิจท่องเที่ยว ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะท้อเพราะผมไม่ยอมเป็น ภาระของลูกแล้วผมต้องทำนะครับต้องทำทำอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับอันนั้นก็คือผมมีพันธสัญญา ดังนั้นการที่เรามีพันธสัญญาเนี่ยมันก็ทำให้เราทำงานง่ายนะครับทำงานง่าย ทีนี้เราก็มาดูว่าหลังจากที่เรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยในการทำเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าองค์กรมันต้องเกิดจากการสร้างองค์กรขึ้นมานะครับ องค์กรที่คุณจะสร้างลงไปนะก็คือรายชื่อ รายชื่อที่ที่มาเนี่ยนะ เที่ยวที่แล้วคุณโดมพูดออกมามีรายชื่อการคัดรายชื่อผมเองก็มีลักษณะเหมือนกับคุณโดมแต่คุณโดมค่อนข้างจะเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะครับผมไม่ค่อยเก่งด้านนี้แต่ของผมง่ายกว่าคุณโดมแต่จริงๆแล้วคือตัวเดียวกัน เป้าหมายรายชื่อที่ผมขีดที่ที่ผมจะไปคัดกรองมาเนี่ยผมให้อยู่สี่ข้อหลักๆนะครับหนึ่ง คนดี นะครับเป็นคนดีคนที่เราจะไปชวนคือผู้มุ่งหวังของเราต้องเป็นคนดีนะครับสองมีความฝัน สามขยัน สี่อดทนนะครับแต่ถ้าเราจะเติมลงไปอีกนิดนึงให้เราทำงานง่ายก็เติมข้อห้ามไปก็คือทันสมัย คำว่าทันสมัยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าอยู่ในเมืองนิดนึงนะครับใช้ระบบ อินเทอร์เน็ตเป็นใช้ อุปกรณ์เสริมช่วยได้เป็นเนี่ยเราก็จะง่าย ทำไมถึงต้องเป็นคนดีนะถ้าเป็นคนดีเนี่ยนะครับคือเอ่อแสดงว่าคนคนนี้มีเพื่อนเยอะ ใครก็อยากจะคบคนดีถ้าสมมติเราคบไปชวนคนไม่ดีเข้ามาในองค์กรก็จะมีปัญหาดังนั้นเราต้องชวนที่คนดีมองไปเลยที่คนดีนะครับ แล้วก็คนที่มีความฝันความฝันหมายความว่าเขามีความทะเยอทะยานอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมีรูปแบบชีวิตที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างนะเป็นคนรักครอบครัวเป็นอะไรทุกอย่างนะนี่คุณสมบัติของอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแล้วก็สามก็คือขยัน คำว่าขยันเนี่ยครับสำคัญคือบางทีเนี่ยเราไปเจอคนเนี่ยมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าเป็นคนที่ขยันเนี่ยคือเขาจะจะทำตลอดเวลานะครับเขาเรียนรู้และขยันเชิญครับเชิญครับ ถ้าเราไปชวนคนที่ขยันเนี่ยเขาจะจะเรียนรู้นะเข้ามาเรียนรู้และทำตลอดเวลานะและคำว่าอีกข้อหนึ่งก็คืออดทนอดทนคือเขาจะไม่ท้อแท้ไม่ถอดใจง่าย นะครับไม่ถอดใจง่าย เวลาไปเจออะไรเนี่ยถ้าเรา มาคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่ดีมันก็ต้องอดทนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเวลาที่เราชวนเขาเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่อดทนเนี่ย อุปสรรคจะไม่มีปัญหากับเขาเลยนะครับนั้นผมก็จะง่ายๆนะ step ผมง่ายๆคือเวลาผมเขียนรายชื่อผมก็จะมองคนแล้วผมก็เอาสี่ข้อนี้ไปจับ นะครับตอนหลังเราเติมข้อห้าลงไปก็คือคนดี มีฝัน ขยันอดทนแล้วก็ทันสมัย นะทันสมัยยิ่งข้อทันสมัยนะ หนึ่งมีรถใช่ไหมมีอุปกรณ์เสริม iPad iPhone อะไรพวกนี้นะครับแล้วยิ่ง บางคนเราไปชวนเนี่ยอยู่นู่นนะครับบ้านอยู่อมก๋อยอย่างเงี้ยเรามันก็ไม่ไหวไปตามนะครับเพราะว่ามันมันยากมากแต่ถ้าเขาเข้ามาในเมืองได้ก็จะดีถูกไหมครับเพราะเขามาเข้ามาเรียนรู้กับเรา ในการทำธุรกิจพวกนี้มันก็ต้อง ทำใกล้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะไปชวนเขาเราลากเขียนรายชื่อเขาออกมาแล้วเนี่ยนะ ผมแนะนำเลยนะถ้าว่าคุณตัวคุณเองยังคุยกับตัวเองไม่จบ นะยังไม่มีพันธะสัญญาเป้าหมายชีวิตของคุณยังไม่ชัดเจนอะไรนะคุณอย่าไปชวนเขาเลยมันสงสารเขาเพราะว่า คุณก็ไม่ไปช่วยเขา เพราะความสำเร็จมันต้องเริ่มจากการรับผิดชอบก่อนการสร้างธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ว่าคุณไปชวนเขาพอเขาสมัครแล้วคุณจบนะอันนั้นคือการเริ่มต้นนะครับคุณจะต้องช่วยเหลือเขา คุณต้องช่วยเหลือให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้และสอนให้เขาช่วยเหลือผู้อื่นได้อีก นั่นคือขบวนการของการทำธุรกิจเครือข่าย จงช่วยเขาประดุจประหนึ่งดังว่าพรุ่งนี้เขาจะจากเราไป ครับถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะครับคุณจะทำธุรกิจเครือข่ายได้ดีนะครับและองค์กรคุณก็จะเป็นองค์กรที่ เป็นคนดีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ท้อแท้ไม่ถอดใจง่ายนะครับอันนี้ก็คือ ธุรกิจ เรื่องของการคัดรายชื่อของผมนะครับ